สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โมเมนต์ลูลู่พูดกับลาล่าเรื่องการแสดงเมื่อคืนลั่นรับไม่ได้แรงทำเอาเพื่อนซี้อย่างลูลู่ดวงฤดีถึงกับออกปากว่าเหนื่อยหน่ายและรับไม่ได้กับพฤติกรรมบางอย่างที่ลาล่าขวัญนภาทำขณะไปออกงานต่างจังหวัดด้วยกันจนต้องเรียกเพื่อนมานั่งอบรมชุดใหญ่พร้อมประกาศเลิกคบออกสื่อโดยลูลู่ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่ตนเองกำลังนั่งอบรมลาล่าที่กำลังนั่งซดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างงงๆถึงพฤติกรรมของเพื่อนซี้ที่เจ้าตัวรับไม่ได้ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าต่อไปจะเลิกคบกับเธอนะ แอสไซลาล่าบิ๊กฟลาวเวอร์เลิกคบกันนะแฮชแท็กจบซึ่งในคลิปดังกล่าวบทสนทนาเริ่มต้นด้วยการที่ลูลูอุทานออกมาว่าสภาพก่อนจะถามเพื่อนซี้ด้วยความข้องใจว่าทำไมเมื่อคืนถึงได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวขนาดนั้นรับไม่ได้อย่างแรงด้านลาล่าที่กำลังซดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบงงๆก็ตอบกลับมาว่า entertain เนอะพอลูลูได้ยินอย่างนั้นจึงถามกลับไปอีกว่า entertain อะไรตาแตกกันนักกันหนาพอโดนดุเข้าลาล่าจึงตอบกลับมาเสียงอ่อยๆว่าทำให้แม่หงดูแม่หงนั่งอยู่ท้ายสุดเลยจำได้ว่าแม่ใส่ชุดสีส้มได้ยินอย่างนั้นลูลูยิ่งโมโหหนักจึงสวนกลับลาล่าไปว่าแกใส่ชุดสีชมพูทำเอาลาล่าต้องทำเป็นขำแบบเจือนเจือนกลบเกลื่อนความผิดจากนั้นลูลูได้บ่นเพื่อนต่อว่าประหลาดใจมากอยากได้สามีมากซึ่งลาล่าก็พยักหน้ารับก่อนจะบอกว่าเขาให้ทริปหนักได้มาตั้ง หนึ่งพัน บาททำเอาลูลูต้องรีบถามกลับว่าเงิน หนึ่งพัน บาทเธอต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอฝั่งลาล่าที่ฟังอย่างตั้งใจจึงถามกลับมาด้วยเสียงระห้อยว่าฉันทำอะไรเมื่อคืนก่อนที่ลูลูจะตอบกลับด้วยเสียงระอาว่าไม่อยากจะบรรยายฉันละเบื่อจริงๆจากนั้นลาล่าก็ได้โต้กลับไปว่าเธอไม่มีหลักฐานอย่ามากล่าวหาฉันนะด้านลูลูก็รีบสวนกลับมาทันทีว่าถ้าเมื่อคืนฉันถ่ายคลิปไว้จะส่งต่อไปถึงพ่อแม่เธอเลยแหละทำเอาลาล่ายิ้มอ่อนก่อนจะตอบกลับมาว่าฉันก็กลับบ้านให้แล้วไงเมื่อคืนเรากลับกี่โมงแล้วลูลูก็แฉต่อว่าต้องลากคอเลยแหละไม่บอกหรอกว่ากลับกี่โมงเหนื่อยหน่ายกับเธอจริงๆฉันจะกินอร่อยอร่อยแต่พอเห็นเธอในสภาพนั้นแล้วฉันไม่กินต่อดีกว่าฉันโมโหเบื่อหน่ายก่อนที่ลาล่าจะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปดังกล่าวว่าบ่มีหลักฐานห้ามเลิกคบทำเอาแฟนๆต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวโมเมนต์น่ารักปนขำของเพื่อนซี้คู่นี้กันอย่างเนืองแน่น ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ